สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างแอร์กบินนะครับมาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะเจออาการยังไงนะครับแล้วก็จะแก้ไขยังไงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารับชมคลิปกันเลยนะครับผมก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆพี่ก็จะทำการตรวจเช็คโค้ด error ก่อนนะครับว่ามันขึ้นโค้ดอะไรนะฮะเดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆว่ามันขึ้นโค้ดอะไรแล้วก็จะทำการแก้ไขยังไงนะฮะก็จะขึ้นโค้ดเป็นตัวนี้เลยนะครับ U ศูนย์ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า U ศูนย์ แปลว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าพี่จะทำยังไงนะครับผมวิธีเช็คโค้ดของพวกพี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมพี่ก็จะเปิดแอปมือถือของไดกินนะครับมาดูแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันขึ้นโค้ดอะไรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับพอเปิดแอปมามันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะฮะให้เราหาคำว่า Error Code นะฮะพอเราคลิกเข้าไปนะครับมันจะขึ้นมาสองตารางแบบนี้นะครับเพื่อนๆให้เราเอาโค้ดที่เราเช็คได้นะครับมาใส่สองช่องนี้นะครับก็จะเป็น U ศูนย์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ U ศูนย์ แปลว่าอะไรนะครับเพื่อนๆสาเหตุนะครับก็จะขึ้นมาอยู่ประมาณสี่หัวข้อนะครับหัวข้อหลักๆเลยนะครับสารทำความเย็นมีไม่เพียงพอนะครับเพื่อนๆพี่ก็จะมาทำการตรวจเช็คหัวข้อแรกก่อนนะฮะไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวพี่ก็จะทำการตรวจเช็คที่คอยล์เย็นก่อนนะฮะว่ามีคราบน้ำมันหรือรอยรั่วหรือเปล่านะฮะพอเช็คคอยล์เย็นเสร็จนะครับเดี๋ยวไปดูคอยล์ร้อนกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูคอยล์ร้อนกันนะครับคอยล์ร้อนก็จะหน้าตาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในตู้นะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะฮะมาดูข้างในกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆพอเปิดตู้ออกมานะครับก็เจอจุดรั่วเลยนะครับเพื่อนๆก็อยู่บริเวณรอยพับแบบนี้นะฮะแค่นี้ก็รู้แล้วนะครับว่าหัวข้อแรกนะครับสารทำความเย็นไม่เพียงพอนะครับวิธีแก้ไขนะครับเพื่อนๆให้เราทำการซ่อมรั่วนะครับแล้วก็ทำระบบใหม่นะฮะเดี๋ยวมาดูวิธีการซ่อมรั่วระบบ Air วี อาร์ วี นะฮะว่าเขาซ่อมกันยังไงนะครับเพื่อนๆวิธีทำนะครับเพื่อนๆให้เราปล่อยแรงดันเก่าออกให้หมดก่อนนะครับปล่อยทั้งท่อดูดและท่ออัดเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพามาดูรอยรั่วแบบชัดๆกันนะครับว่ามันรั่วตรงไหนรั่วยังไงนะครับนี่นะครับมันจะรั่วตรงนี้นะครับเป็นรอยพับนะครับสาเหตุเกิดจากการสั่นสะเทือนของคอมเพรสเซอร์นะครับเวลามันทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขกันนะครับเดี๋ยวพอแรงดันหมดนะครับพี่ก็จะทำการเชื่อมปิดรูไปเลยนะครับเพื่อนๆมามาดูกันนะครับว่าพี่เชื่อมยังไงนะครับนี่นะครับปิดรูไว้เลยนะครับสองรูแบบนี้นะครับต่อไปก็จะทำการ vacuum แล้วก็เติมน้ำยานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมน้ำยานะครับว่าเขาเติมกันยังไงนะครับผมวิธีการเติมน้ำยาระบบ วี อาร์ วี นะครับให้เราทำการชั่งน้ำหนักเติมนะครับเพื่อนๆที่ nameplate ของคอยล์ร้อนนะครับมันจะบอกว่าเติมน้ำยาเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับจะใช้น้ำยาอยู่ประมาณสิบเอ็ดกิโลนะครับอพอเติมเสร็จนะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำการเปิดเครื่องเลยนะครับผมก่อนที่จะเปิดเครื่องนะครับให้เราปิดฝาตัวนี้ก่อนนะครับตัวคอยล์ร้อนก่อนนะฮะอ่ะตอนนี้นะครับน้ำยาก็ได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะเปิดเครื่องเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแรงดันต้องได้เท่าไหร่นะฮะนี่นะครับด้านดูดนะครับก็จะอยู่ประมาณร้อยกว่าๆนะครับด้าน high นะครับก็อยู่ประมาณสามร้อยกว่านะครับกระแสรวมนะครับก็อยู่ประมาณสามสิบกว่าๆนะครับตาม nameplate เลยนะครับพี่ขอสรุปเลยนะครับโค้ด U ศูนย์ นะครับท่อน้ำยาแอร์รั่วแน่นอนนะครับเพื่อนๆ